เอาละฮะสวัสดีครับก็พบกับผมนะฮะ Soul Zero วันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Snap กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ deck ธานอสทำลายนะครับผม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการ์ดแพ็กเกจทำลายนะฮะแล้วก็ธานอสครับผมเพราะว่าไอ้มณีของธานอสเนี่ยมันถ้าหากเราไม่เล่นสายต่อเนื่องแล้วก็มันจะลบพื้นที่นะผมก็จะมา make sense กับ deck ทำลายนะผมเพราะว่าการทำลายเนี่ยสามารถเอาไปลด cost ให้กับ Death ได้นะผมแล้วก็เพิ่มพลังให้กับ Knull ได้ด้วยนะโอเคแล้วก็ไปดูกันที่ตัว deck กันเลยนะครับใบแรกก็จะเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับผม ถ้าหากมันถูกทำลายนะฮะมันจะไปพื้นที่อื่นนะผม หรือไม่ก็อยู่ที่เดิมนะ แล้วก็ turn ถัดไปก็จะบวกหนึ่ง energy ให้เรานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นยอนโดครับผมทำลายการ์ดใบบนสุดของฝั่งตรงข้ามนะฮะ แล้วก็คาเนตนะผมทำลายการ์ดใบอื่นในพื้นที่นี้นะผม แล้วก็จะบวกสองพลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายนะ แล้วก็คิวมองนะผมทำลายการ์ดหนึ่ง energy ทุกใบนะ เวนอมนะผม กินไปเท่าไหร่ก็พลังเท่านั้นนะอ่าอธิบายง่ายๆเลยแล้วกัน แล้วก็เดดล็อกนะผมทำลายการ์ดในพื้นที่ที่มันลงนะ ช้างฉีนะผมเอาไว้ทำลายพลังสิบขึ้นไปของฝั่งตรงข้ามนะผม นิมรอนนะฮะเอามาไว้ให้แบบเผื่อ combo เราไม่ติดอะไรเงี้ยก็เอามาไว้แยกร่างได้ แล้วก็จะเป็นอานิวนะผมเอาไว้แยกร่างอ่าไม่เนาก็เวนอมนะผมเพราะว่า deck นี้มันสามารถเล่นเร็วได้นะเพราะว่ามี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม อยู่แล้วก็เนานะผมจะมีพลังเท่ากับผลรวมของการ์ดที่ถูกทำลายไปนะแล้วก็เป็นธานอสนะผมเสกไอ้ stone เข้า deck เรานะ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นวาเลนส์เวนอมไมด้วยนะผมอย่างเท่แล้วก็เป็นเดสนะผมจะลดหนึ่ง energy นะฮะตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายนะผมโอเคครับสำหรับ deck ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ไปดูกันที่ gameplay กันเลยครับไป
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
ก็ตั้งแต่ที่ เขาให้อวตารจากวาเลียนในลาสปอตไลท์ก็ใช้กันเต็มไปหมดเลยนะผมโอเคอ่า Space Stone ก่อนแล้วกันอย่างน้อยก็ได้จั่วก็ที่ช่วงนี้หายไปนานแบบนานมากๆเป็นเดือนเลยนะเออเพราะว่าผมไปเล่นบัดดี้ไฟอยู่นะผมช่วงนี้กำลังได้ที่เลยโอเคสวยอยู่เราต้องหาการ์ดทำลายก่อนละไม่งั้นแตกแน่เอา เอช ทู ที ลงไปก่อนเลยแล้วกันไอ้จริงน่าจะลง Time Stone ไปช่องกลางเลยเพราะไงเดี๋ยวเราก็ทำลายได้อยู่แล้วต่อให้ทำลายไม่ได้เดี๋ยวเขาก็น่าจะหงุดหงิดกับการที่มีการไปเพิ่มในพื้นที่ของเขาเองไม่ใช่นานๆแบบนี้อีโก้นะเว้ยโอเคถ้างั้นเราก็เอางี้ก่อนเลยแล้วกัน เราจึงจะไม่ลงคิวมองนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปปาดปื้อ แล้วก็โดนย้ายไป ไอ้ทเวนตี้ทีอ่ะ มันน่าทำลายกลางไหมอ๋อ ทำลายซ้ายเลย โอเค เทอร์นี้มีห้า energy แล้วก็ลงนี้เลยแล้วกัน มันจะที่จั่วเพิ่มอีกไป เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องลงก็ได้ เอางี้เลย อืม มี energy เล่นเยอะแต่ว่าการ์ดไม่ค่อยจะมีขึ้นมือเลย เฮ้ย นี่ โอ้โห เพิ่งเห็นนะเนี่ย ก็ได้ข่าวมาอยู่ว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่ม ดูไปดูมาก็สวยเหมือนกันเนี่ย อย่าได้ Super Skrull เลยอะ ขอ Super Skrull หน่อยด้วย อืม ทำงี้ได้ ถ้าเขาจะมาจิกก็ต้องมาจิกเธอเนี่ยแหละ ไอรอนแมน
ฉันคือ
เดี๋ยวก็เร็วนะ
ไอรอนแมน
นี่เทิร์นท้ายแล้วด้วย อย่างนี้น่าจะดีสุด อ่ะ วัดวัดกันเลย ได้อะไรก็ แรงทั้งนั้น โอเค มันจะเอาอย่างนั้น ก็ให้มันทำไป ไอ้ทำไมที่ตีอย่าโดดกลางนะเฮ้ย โอเค สวย เปิดมาก็สวยเลย น่าจะเมจิกให้หน่อยนะ ถ้าเมจิก กูได้ต่ออีกเธอหนึ่งอะ ก็ไม่สู้แล้วกลางอะ หนีอะ
ฉันคือไอรอนแมน ฉันคือไอรอนแมน
อะไรอะ จิวเวลรี่ อะไรวะ อย่าแรงนะ อือหือ หาเอ้ย ขาดอีกสอง เกือบแพ้แล้วมั้ยนะ ดีนะไม่ใช่ full combo ถ้า full combo แม่งหนักกว่านี้อีกแน่เลย เอาละวะ
ชะตาลิขิต
เจอโกสไรเดอร์ ดิสการ์ดเหรอวะ โอ้ดีนะ เพราะว่า Milestone มันเปลี่ยนมาใหม่นะผม มันโจเป็นการ์ดหนึ่ง Energy นะ ไม่ได้โจ Stone แล้ว กูจะเอาให้หมดเลยแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยมึงตลกแล้ว โอ้โห ห่าเอ้ยรอเนาขึ้นมือได้ปะล่ะ ตรงนี้ดีกว่า แล้วกูก็จะเอาเดดล็อกทำลายเนี่ย ก็ก็ได้อยู่นะ เอ้า มาสโตนติด ยินละ
คู่ต่อสู้สนับ
ไททัน เอาตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ สเปซสโตนไป ไม่เอา เดี๋ยวมันดีดขึ้นมือ ยังไม่อยากให้มันดีดขึ้นมือตอนนี้ บุ้ม ขอบใจหลายเด้อ
พายุอยู่ในมือข้า
อือฮึ ต้องจั่วให้มันได้อะไรดีๆเลยนะจังหวะเนี้ย เพราะว่าถ้าไม่ได้ก็งานเข้า กูบอกเลย โห ดูมเลยเหรอ
ดูมอยู่เหนือ
ว้าว เฮ้ย อะไรออดด้วย โอ้โห เอาแล้วครับ นี่กูจั่วขนาดนี้กูจะไม่ได้อะไรเลยนะ ขออะไรดีๆหน่อยได้ไหม อืม เนาไหม ก็ได้อยู่นะ เทอร์นี้มันลงคอสห้าได้ เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เอาแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เอางี้ดีกว่า เจสสิก้า มันจะบวกเท่าไหร่วะ บวกห้ากลายเป็นเก้า แม่งเอ้ย ใช้ช่างฉีต่อยก็ไม่ได้
ข้าคือชะตา
เออเนี่ยโจทานอสมาก็ได้ทั้งนั้น
ที่มิอาจเลี่ยง
เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยแล้วมันโจทานอสจริงๆ ตอนเปลี่ยนมือไอ้สัส คอนเทนต์แล้วไอ้เหี้ย เออได้อยู่ได้อยู่โอ้โอ้ไอ้เหี้ย เออมันมันมีอะไรวะกูไม่รู้อ่ะกูสแนปแล้วกัน <laughs> ดีนะเนาเนาขึ้นมาพี่เกมโอ้ยเกือบไป เหี้ยเอ้ยกูบอกว่าจั่วธานอสก็จั่วได้ธานอสจริงๆโอ้ย เฮ้ยมันมีช้างฉี่นี่ว่ะเฮ้ยแต่มันต่อยอะไรก็ มีค่าเดิมอะ โอ้ยเหี้ยธานอสมึงทรยศกูวะ แม่งตกใจหมดเลยดีนะโจทย์ได้เนาพอดีอะ
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
ตามนั้นนะจิตดี เอ้ย แม่งเอ้ยเกือบไม่รอด อยู่ดีๆธานอสก็เปลี่ยนฝักเปลี่ยนฝ่ายว่ะ กูขอคิวมองได้ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ ก็โอเค ของเงี้ยแล้วกัน ธานอสมันไม่ขึ้นมือทุกตาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสน เฮ้ยทำไงงั้นวะ ทำไมเราไม่ ลง Activity กลางแล้วก็เอาเวนอมกินเทิร์นถัดไป โอ้แย่เลย อ่า ทำลายก่อนแล้วกันโดดไปกลางไหม เออนั่นแหละ แม็กซิมัสโอ้โห หวานเจี๊ยบ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะ มีโอกาสจั่วอะไรวะ ไอ อานิมเออ แล้วก็เอามาแยกร่างฟึบฟับ กูจะไปลงนั้นทำไม ไม่ต้องแยกร่างก็ได้อะเอ้ยกดผิด แค่นี้ก็ หวานเจี๊ยบแล้ว เปลี่ยนไปได้โอ้นี่ได้เลยเนี่ย นี่มึงไงมึงไง
คู่ต่อสู้สแนป
สแนปซะด้วย แล้วเราจะลงไหนดี จะล็อกเลนหรือเปล่า ถ้าโอกาสชนะเราก็ต้องเล่นเนี้ยนะ มันจะต่อยไหมถ้าต่อยก็มา ไงกันวะ อืมฮึ เอางี้แล้วกัน กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะชนะกูได้ทุกเลนอ่ะ เออ มึงก็ต่อยถูกเลนเนาะไอ้ห่าราก กูก็จะให้นอกูยืนเท่ๆไม่ได้เลยใช่ไหม
ชัยชนะ
ชิบหาย
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
เฮ้ยคนเดิมปะเนี่ยลืมชื่อด้วยแต่โปรไฟล์มันโปรไฟล์เนี่ย แต่อันนั้นมันใช้กรอบหรือเปล่ามันใช้กรอบสปอตไลท์หรือเปล่า จำไม่ได้วะ โอเค อันตรายแล้ว ไม่ควรจะมาบรรจบกันได้ แล้วก็ลงอะไรไม่ได้ แล้วก็ลงไปแดกปั๊บปั๊บจบ อืมแดกมึงด้วยเนี่ยแหละอ่ะ <coughs> กลายเป็นคอร์สห้าสินะโอเคแทนไปลงได้แล้วก็ อ่านี่มึงลงไป จบจบ ล็อกสไลด์ ว้าชิด ไปเลยอานิม กูเลือกมึง มึงต้องไปเท่านั้นแล้วนะ ถ้าไม่ไปนี่คือแพ้เลยนะบอกก่อน แต่มันไม่น่าจะลงดาร์คฮอคเทิร์นนี้หรือเปล่า เออใช่ไม่ลงดาร์คฮอคจริงๆด้วยเทิร์นเนี้ย
ฉันคือ ไอออนแมน
อ่า อานิม โอเคขอบใจมาก จะดีเยอะเลยโห
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
แล้วกูหวังอะไรได้เนี่ย ฮะ แม่งเอ้ยถ้าอานิมลงไปนะมึงเอ้ย ก็ลงโซสโตเลนนี้ลงช้างฉีแล้วก็ลงอันนี้ โอ้ย แพ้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  อยู่ทำไมเลย
ยอมแพ้
ก็สำหรับ deck นี้นะผมเป็น deck ที่นำจุดเด่นและจุดด้อยของแต่ละ deck มารวมกันนะรวมทั้งของธานอสนะผมแล้วก็ deck ทำลายนะ เพราะว่า deck ทำลายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการ์ดได้ทำลายนะผม ส่วนธานอสเนี่ยบอร์ดมันจะเต็มนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้บอร์ดค่อนข้างที่จะโล่งนะผม แล้วก็การ์ดแพ็กเกจทำลายเนี่ยก็มีการ์ดให้ทำลายนะ อย่างเช่นพวก เดดล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิวมองอะไรเงี้ยได้ปาดกันมันๆเลยก็อย่างที่เห็นไปนะผม แล้วก็จะมี combo สำรองนะผม อย่างเช่นเนียมร้อนนะที่ผมไม่ได้เล่นโชว์นะ เพราะว่าไม่มีจังหวะ เพราะว่าเล่นอย่างอื่นมันดีกว่าเยอะเลย นะ ก็ธานอสมึงย้ายฝั่งกูกะจะโชว์หล่อมึงซะหน่อยมึงย้ายทำไมวะ แล้วก็นาวนะผม ถ้าหากใครคิดว่าการทำลายการ์ดไอ stone ของธานอสเนี่ยมันจะทำให้เนาเบาหรือเปล่าก็บอกว่าไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าการ์ดที่เราทำลายเนี่ยมันจะเป็นพวก นี้นะผม เอ ทเวนตี้ แล้วก็จะมี ของแถมจากยอนโดนะผม ซึ่งถ้าไปทำลายตัวใหญ่เขาได้แล้วก็ จะได้กำไรเยอะแน่ๆบอกไว้กันเลยนะสำหรับ deck นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับ deck ถัดไปจะเป็น deck อะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะผมสำหรับนี้ bye ครับ